สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ทุกคนนะคะ พบกับ Krulooktao ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่อง ดินในท้องถิ่นของเราค่ะ ดินเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีความสำคัญและมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ ดินแต่ละแห่งนะคะ จะมีลักษณะที่เหมือนกันบ้าง หรือแตกต่างกันบ้าง โดยขึ้นอยู่กับส่วนประกอบที่ปนอยู่ในดินค่ะ ดินนะคะ เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ดินเกิดจากการผุพังสลายตัวของหินและแร่ แล้ว Krulooktao เข้ากับซากพืชซากสัตว์ ที่เน่าเปื่อยทับถมกันเป็นเวลานาน โดยมีน้ำและอากาศแทรกอยู่ตามช่องว่างของเม็ดดินค่ะ เรามาดูแผนภาพแสดงกระบวนการเกิดดินกันนะคะ หินและแร่ต่างๆ เกิดการผุพังสลายตัวจนมีขนาดเล็ก กลายเป็นอนินทรียวัตถุ ซึ่งเป็นวัตถุต้นกำเนิดดิน จากนั้นจึงผสม Krulooktao กับซากพืชซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย ผุพังจากการย่อยสลายของจุลินทรีย์ที่อยู่ภายในดิน จนเกิดเป็นดินในที่สุดค่ะ ดินที่เห็นอยู่ทั่วไปนะคะ อาจมีลักษณะทางกายภาพบางอย่าง เหมือนกันหรือแตกต่างกัน เนื่องจากอาจมีส่วนประกอบของดินแตกต่างกัน และในการพิจารณาลักษณะเหมือนกันหรือแตกต่างกันของดิน มีข้อสังเกตหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. เนื้อดิน เกิดจากส่วนประกอบที่อยู่ในดิน เช่น กรวด ทราย ซากพืชซากสัตว์ค่ะ 2. การอุ้มน้ำของดิน เป็นสมบัติในการกักเก็บน้ำไว้ในช่องว่างระหว่างเม็ดดินค่ะ ดินที่มีเม็ดดินขนาดใหญ่นะคะ จะอุ้มน้ำได้ไม่ดี ส่วนดินที่มีเม็ดดินขนาดเล็ก จะอุ้มน้ำได้ดีค่ะ 3. สีของดิน เกิดจากสารประกอบที่อยู่ในดิน เช่น ดินที่มีฮิวมัสปนอยู่มาก จะมีสีดำคล้ำ และดินที่มีแร่เหล็กปนอยู่มาก จะมีสีน้ำตาลแดงค่ะ 4. การจับตัวของดิน เป็นสมบัติของดินที่เกี่ยวข้องกับเนื้อดินค่ะ ดินที่มีเนื้อละเอียดและมีเม็ดดินขนาดเล็ก จะจับตัวเป็นก้อน ส่วนดินที่มีเนื้อหยาบ และมีเม็ดดินขนาดใหญ่ จะไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ จากลักษณะทางกายภาพของดินดังกล่าวนะคะทำให้เราสามารถจำแนกดิน โดยใช้ลักษณะเนื้อดิน และการจับตัวกันมาเป็นเกณฑ์ค่ะ จึงทำให้จำแนกดินได้ 3 ชนิด ดังนี้ ดินร่วนมีส่วนประกอบของดินทราย โคลนตม และดินเหนียว โดยมีปริมาณของดินเหนียวไม่มาก ดินเหนียวเป็นดินที่มีส่วนประกอบของดินเหนียวอยู่ตั้งแต่ร้อยละ 40 ขึ้นไป และดินทรายมีส่วนประกอบของดินทรายปนอยู่มาก ประมาณร้อยละ 70 ขึ้นไปค่ะ ต่อไปมาดูลักษณะเนื้อดินของดินร่วน ดินเหนียว และดินทรายกันนะคะ ดินร่วน เนื้อดินละเอียดกว่าดินทราย เม็ดดินมีขนาดเล็ก ดินเหนียวนะคะ เนื้อดินละเอียด เม็ดดินมีขนาดเล็กมาก และดินทรายนะคะ เนื้อดินหยาบ เม็ดดินมีขนาดใหญ่ค่ะ ต่อไปมาดูการจับตัวของดินร่วน ดินเหนียว และดินทรายกันค่ะ ดินร่วนนะคะ มีช่องว่างระหว่างดินน้อย จับตัวเป็นก้อน แต่ไม่แน่นมาก อุ้มน้ำได้ปานกลาง น้ำซึมผ่านได้ง่ายค่ะ ดินเหนียวนะคะ มีช่องว่างระหว่างดินน้อย จับตัวเป็นก้อนได้ดี อุ้มน้ำได้ดี น้ำซึมผ่านได้ยากค่ะ และดินทรายนะคะ มีช่องว่างระหว่างดินมาก ไม่จับตัวเป็นก้อน ไม่อุ้มน้ำ น้ำซึมผ่านได้ง่ายค่ะ ต่อไปเรามาดูการใช้ประโยชน์จากดินกันนะคะ 1. ดินร่วน มีซากพืชซากสัตว์ หรือฮิวมัสอยู่มาก ดินร่วนจึงเหมาะสำหรับใช้ปลูกพืชทั่วไปค่ะ เช่น ใช้ปลูกมะเขือเทศ ใช้ปลูกพริก ใช้ปลูกกุหลาบ เป็นต้นค่ะ 2. ดินเหนียว เหมาะสำหรับใช้ปลูกพืชที่ต้องการน้ำมาก และยังนำมาปั้นเป็นเครื่องใช้ต่างๆได้ค่ะ เช่น ใช้ทำเครื่องปั้นดินเผา ใช้ปลูกบัว ใช้ปลูกข้าว เป็นต้นค่ะ 3. ดินทราย ใช้ปลูกพืชทนแล้ง หรือพืชที่ต้องการน้ำน้อย และมีความอดทนสูง และนำมาใช้เป็นวัสดุผสมสำหรับก่อสร้างค่ะ เช่น การผสมทรายกับปูนซีเมนต์ ใช้ปลูกอ้อย ใช้ปลูกสับปะรด เป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะ ดินยังมีประโยชน์ต่อสิ่งมีชีวิตต่างๆ อีกหลายด้าน เช่น เป็นที่เจริญเติบโตของต้นไม้ภายในป่า เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์บางชนิด และเป็นตัวกลางให้รากของพืชยึดเกาะดิน และทำให้ลำต้นพืชตั้งตรงได้ค่ะ เมื่อมนุษย์มีจำนวนเพิ่มขึ้นนะคะ ความต้องการใช้ดินก็มากขึ้นด้วย จึงมีการนำดินมาใช้อย่างไม่เหมาะสม จนทำให้เกิดปัญหาดินเสื่อมโทรม ซึ่งการใช้ดินอย่างไม่เหมาะสมมีหลายสาเหตุค่ะ เช่น การตัดต้นไม้ทำให้หน้าดินถูกทำลาย ดินจึงมีคุณภาพเสื่อมลง การฉีดพ่นสารเคมี หรือใส่ปุ๋ยเคมีลงในดินมากๆ จะทำให้ดินเสื่อมโทรมค่ะ การทำไร่เลื่อนลอย หน้าดินจึงถูกทำลาย และขาดความอุดมสมบูรณ์ การทิ้งขยะที่ไม่ย่อยสลายทำให้ดินถูกปะปนด้วยวัตถุอันตรายค่ะ การบำรุงรักษาดินนะคะ สามารถทำได้หลายวิธี ตัวอย่างเช่น 1. ไถพรวนและใส่ปุ๋ยอินทรีย์บำรุงดิน ช่วยทำให้ดินมีความร่วนซุย ระบายน้ำและอากาศได้ดีค่ะ 2. การปลูกพืชแบบขั้นบันได ในพื้นที่ลาดชัน จะช่วยชะลอการไหลบ่าของน้ำ เพื่อไม่ให้ดินถูกน้ำและลมพัดพาช้าล้างไปค่ะ 3. ปลูกหญ้าแฝก ช่วยปรับโครงสร้างของดินที่เสื่อมโทรม รักษาความชุ่มชื้นในดิน และเป็นแนวกั้นดิน ไม่ให้ถูกน้ำช้าล้างและพังทลายไปค่ะ 4. ปลูกพืชหมุนเวียน เช่น ถั่วลิสง ถั่วเหลือง ปอเทือง ช่วยเพิ่มธาตุอาหารให้กับดิน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ 5. ปลูกพืชคลุมดิน ช่วยไม่ให้หน้าดินสึกกร่อน จากการถูกน้ำและลมพัดพา รวมทั้งยังช่วยรักษาความชุ่มชื้นให้แก่ดินค่ะ 6. ทำทางระบายน้ำ ช่วยระบายน้ำไม่ให้เกิดภาวะน้ำขัง จนดินรับไม่ไหว และเกิดการพังทลายค่ะ สำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกเติมลักษณะของดิน ให้สอดคล้องกับข้อความที่กำหนดให้ เขียนลงในสมุด ถ่ายรูปแล้วส่งให้ครูในไลน์กลุ่มค่ะ